สวัสดีจ้าพี่น้อง ป้าพี่น้องจ้าหมุนป้าหาเห็ดหูหนูน้ำกันพี่น้อง อืมพอเห็ดหยังกะเก็บเนาะจ้า หมุนมาหมุนมาไหม นะ โอ้ย หนาวปานใดเจ้าก็ออกเนาะนะ อืม นะพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ อืม น้องได้สามดอกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหาอีกตื้มกัน โอ้นั่นเนี่ยดอกนึงเลย อืม โอ้ยสองดอกพี่น้อง โอ้ยสองดอกสองดอก เห็ดม่วงพี่น้อง นะ ป้าเห็ดม่วงพี่น้องจ้า เห็ดม่วงเห็ดม่วง อืม นะ หามีดมาตัดก่อนพี่น้องจ้าเห็ดม่วงนี่นี่ อืมได้เห็ดม่วงแล้วพี่น้องจ้า นับเป็นหนึ่งอ๋อ ตัดยากแท้อืม หนาวมือพี่น้องหนาวหนาว ย่างหาเห็ดหูหนูมาพอเห็ดม่วงเนาะ เห็ดยังกินได้ก็เก็บเนาะพี่น้องจ้าอืม อืม อืม หมองนี้ได้หาดอกพี่น้องหาตึงมันอีกค่าพ่อพี่น้องจ้าโอ้งาม เห็ดม่วงจ้ะ นั่นพ่ออีกแล้วพี่น้องจ้า อืม อืมเลาะอยู่เดินนี่แหละ มันสิได้แกงได้หนึ่ง เห็ดม่วง เห็ดม่วงหนาหนาวพี่น้อง เคลียร์เบิ้งหาเคลียร์เบิ้งพี่น้องจ้า น่ะ อ้าวได้อีหลีพี่น้อง โอ้ยยายเม่มาแล้วมื้อนี่ นะ นี่โมแม่นบ่นี่ ยายเม่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้องจ้า มาแล้วมาแล้ว นี่พี่น้องเก็บบาดนี้เก็บเก็บเก็บ อืม ข่อยก็มาเลาะ อันดุอยู่ดิพี่น้องดอนนี่ป้านี่นะแต่เพิ่นพอทันได้ออกเนาะ อืม ปัญหาแต่สิออกพี่น้องเห็ดม่วงยายเม่ได้เห็ดแซ่บอีกแล้ว เอ้ยมาหาเห็ดหูหนูก็ได้เห็ดม่วง มันมันมันโอ้ยดอกอ่อนๆอยู่นี่ ปล่อยมันไว้อือ พี่น้องเห็ดม่วงเบาอีกก่อนเด้อจ้ะ อืมเดี๋ยวเขารำคาญเด้อพี่น้องเพิ่นมีเห็ด คูเหมียนเด้อพี่น้องจ้ะคือกัน มันมีคูเหมียนพี่น้องคล้ายๆกันนี่แหละจ้ะเก็บระวังเด้อพี่น้องมือเก่ามือใหม่ก็ได้จ้ะพี่น้องนี่กินได้จ้ะนี่เห็ดม่วงหน้าหนาวพี่น้อง <laughs> ป๊าดพี่น้องมึงกูขึ้นมาเคลียร์มันข่อยเหยียบก็บ่เห็นเนาะเอ้ยเสียดายเด้อเนาะมาเหยียบพุ่นนะอือพุ่นนะใบตองเพิ่นหนาเนาะโอ้ยเสียดายเออเอาก่อนพุ่นน่ะมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องเอ้ยเสียดายให้พุ่นน่ะน่ะเห็ดม่วงพี่น้องอือโอ้ยเอาปล่อยเพิ่นไว้ซะได้เหยียบเพิ่นดอกปล่อยเพิ่นไว้โลดเคลียร์เบิ่งดีๆก่อนพี่น้องจ้ะใบไม้นี่แหละจ้ะนี่เดี๋ยวมันเหยียบอีกนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ใบไม้มันหนาเนาะปกคักปกแน่ <laughs> ดีดีดีได้เห็ดหยังก็เก็บเบิดมือนี่มาหาเห็ดหูหนูได้เห็ดม่วงได้เห็ดหยังก็เก็บเบิดเนาะพี่น้องจ้าขอเห็ดกินได้จ้ะอืมอืมดอกบัวใหญ่พี่น้องดอกน้อยๆอืม <laughs> เจ้าหัวเจ้าของพี่น้องจ้าอันมือมันหนาวหลายจับก็บ่ถือ จับดอกเห็ดอันสั่นอยู่อืมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวตะสีเริ่มออกเนาะพี่น้องเนาะอืมยังบ่ใหญ่นั่งพ่อพ่อคอนอันมันออกโดนดอกไข่อยู่พี่น้องอืมอืมอืมหาตะสีนี่เนาะอืมอืมเก็บตื้มกันไปเรื่อยๆหมดแล้วมั้ยหมดละอืมอืมคือดอกงามแถวพี่น้องนะเบิ่งเนี่ยเออเพิ่นก็ยังบ่เน่าเนาะหนาวๆก็ได้เนาะอืมดอกงามอยู่เด้อล่ะเห็ดอันนั้นเห็ดหมอกพี่น้องเก็บตื้มกัน เมื่อกี้นี่กันกับพ้อเห็ดหูหนูมันก็ยังบ่หลายเนาะพี่น้อง เออว่าแต่สิเริ่มออกเนาะ พ้อเห็ดอันม่วงก็ได้สิบกว่าดอก <laughs> มาย่อมมาแย่ม ก็เลยสิพาสิย่างไปพู้นว่าซั่นพู้น ย่างเข้าไปป่าเบิ่งป่าพู้นพี่น้องว่าค่ะ มีเห็ดหูหนูพอได้ตื่มกันเนาะพี่น้องพู้นน่ะลงไปพู้นแล้วเพราะว่าอั่น ใบไม้อิหยังก็แตกเบิดแล้วพี่น้องอืม ลงไปเบิ่งป่านี่นำกันพี่น้องจ๋า อืมหนาวก็ต้องลง <laughs> อดเอาหนาวก็เลยพู้นน่ะพี่น้องลงไปพู้นพู้นน่ะ ป่าเห็ดหูหนูแล้วพี่น้องไปลงไปย่องนำกันพี่น้องจ๋า อืม บ่หลายพี่น้อง <laughs> หาแต่สิย่างมาพ้อ อืม บ่หลาย อืม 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 ป๊าดเบิ่งพี่น้องจ๋า อัน มันยังน้อยอยู่เนาะ ข้อยสิปล่อยเพิ่นไว้ก่อนให้เพิ่นใหญ่ข้อยจั่งสิมาเก็บคันเขาเจ้าบ่มาตัดออกไปเป็นฟืนก่อนนี่พี่น้องจ๋านี่ ข้อยว่าเพิ่นยังน้อยคักอยู่นี่เนาะนี่ นี่ข้อยถ่ายใกล้ๆซื่อนี่คือเพิ่นใหญ่ซื่อๆพี่น้องจ๋าที่จริงน้อยๆหนึ่งนี่นะ ตะเปาะแตะแปะคันเฮาอั่นซูมกล้องเข้าใกล้ๆนี่คือจั่งเพิ่นใหญ่เดะนี่พี่น้องแต่หั้นบ่ใหญ่ เนาะ ปล่อยเพิ่นไว้ก่อน แต่เขาเจ้าบ่มาตัดเอาไปเป็นฟืนก่อนเด้อเพราะว่าแถวนี้เขาเจ้ามาหาเอาเป็นเอาไม้เอาไหลน้ำปลานี่ไปเป็นฟืน ดังฟิงหนาวหลายหลายพี่น้องนี่นะ เออหลายคักหลายแน่พู้นนะ ปล่อยเพิ่นไว้ให้เพิ่นใหญ่จั่งมาเก็บเอา อืม ซูมกล้องเข้าใกล้ๆซื่อคือจั่งเพิ่นใหญ่นี่แต่เพิ่นน้อยๆหนึ่งพี่น้องปล่อยเพิ่นไว้ซะก่อนเนาะ เด้พี่น้อง <laughs> ได้ส่ำนี้ล่ะเห็ดอันนั้นนะ เห็ดม่วงน่ะเนาะอืม ยังบ่รู้ว่าเขาสิเฮ็ดอิหยังกินนี่สิล้างซะก่อนจ้ะ ได้มาฮอดจักดอกนี่สิบกว่าดอกเห็ดหูหนูก็ได้น้อยๆหนึ่ง แล้วเห็ดหูหนูเพิ่นกำลังอั่นออกเนาะป่าเข้าไปมันกำลังเริ่มสิออกมันดอกน้อยบ่ค่อยเก็บบ่เก็บเอา ไปได้เห็ดอันนี้มาเนาะพี่น้องล้างก่อนว่าบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกิน สิล้างซะก่อนจ้ะต้ม ต้มน้ำเพิ่นถิ้มแล้วสิเฮ็ดอิหยังกินยังบ่รู้จ้ะเบิ่งก่อน ล้างก่อนจ้ะ ล้างแล้วพี่น้องจ้ะนี่ก็สิหั่นบัดนี้หั่นลวก ก็สิไปเฮ็ดแนวกิน สิหั่นตัดหั่นหั่นหั่นแล้วลวกเลยบัดนี้ เห็ดอันอันม่วงนี่เว้าก็เว้าเนาะพี่น้องเว้าอีกก่อนเว้าหลายเที่ยแล้วล่ะ เพิ่นสิมีคู่เมียนเด้อพี่น้องคันเก็บก็ระวังระวังเด้อพี่น้องคันบ่มั่นใจอย่าสุไปเก็บ เห็ดม่วงเพิ่นมีหลายสายพันธุ์เด้อพี่น้องจ้ะ อันนี้ข้อยสิลวกถิ้มซะก่อน ลวกแล้วก็จั่งสิเอามาเฮ็ดกินพี่น้องลวกถิ้มจักน้ำหนึ่งแล้วสิมาต้ม อีก ลวกต้มให้สุกพู้นล่ะข้อยจั่งเอามาเฮ็ดอีกเที่ยหนึ่ง ม่วง ได้หลายเติบได้พี่น้อง สิบกว่าดอก <laughs> สิบกว่าดอก ได้สิบกว่าดอก อืม ลวกลงหม้อนี่เออเฮียลงไปแล้ว ใส่หม้อน้อยโพด โอ้ อืม ลวก ลวกต้มให้สุกพุ่นละพี่น้องแล้วจังเอาไปเฮ็ดกิน อืมเฮ็ดแนวกินบัดนี้พี่น้อง ใส่น้ำมันลงไปจักหน่อย ได้เห็ดนะเห็ดค่อยลวกสุกแล้วพี่น้องได้ซ้ำนี่ละเห็ดสิบกว่าดอกเห็ดม่วงเนาะ ลวกสุกแล้ว แล้วก็สิผัดเห็ดลงไปบัดนี้ หม้อบ่ฮ้อนก็ใส่ไปเลยสูตรของยายแม่ <laughs> เห็ดลงไป ออกบ่หลายพี่น้องออกไปเก็บนะแต่ก่อนออกหลายหลายปานไปเก็บยามใดก็ได้เทื่อละหม้อแล้วแต่หม้อแกงบัดนี้ปีนี้บ่ปานใดเห็ดอันแลนี่ เห็ดม่วงนี่ บ่ออกปานใดปีนี้ เก็บมันได้เทื่อละสิบกว่าดอก อันเพราะว่าเขาต้มแล้วต้มจนสุกแล้วพี่น้องนี่ก็ คิดว่าสุกแล้วล่ะนี่ต้มแล้วแต่มาผัดอีกบัดนี้ต้มน้ำเพิ่นถิ่มซะก่อนเนาะ ต้มน้ำเพิ่นถิ่มแล้วก็มาผัด หอมลงไป หอมหัวใหญ่ เอาผัดผัดเห็ดอีกก่อนให้เพิ่นนี่จักหน่อยก่อนใส่อันนี้ นี่แหละพี่น้องจ้าชีวิตยายแม่อยู่ต่างแดน <laughs> การเฮ็ดงานมันแล้วก็แวะเข้าป่าหาเห็ดหาแนวเฮ็ดกินพี่น้องอืมข่อยมักไปจั่งซั้นพี่น้องจ้ามักเข้าป่า แม่นบ่มีเห็ดออกบ่ได้เก็บเห็ดข้อยก็เข้าป่าขอให้เขาได้ไปเข้าข้อยย่าง ย่างออกกำลังออกกำลังกายพี่น้องเฮาอายุมากแล้วเนาะเฮากินแล้วก็เฮ็ดแล่นอยู่เฮ็ดงานกินแล้วก็มัน นอนนั่งเล่นมันก็ปวดแข้งปวดขาแหมพี่น้องจ๋า เฮ็ดงานมาก็มากินข้าวกินน้ำก็นอนอยู่โซฟาหั่นมันไปบ่เป็นเด้ข้อยอยู่บ่เป็นข้อยนะ ข้อยเฮ็ดบ่เป็นอยู่ซื่อๆบ่เป็น ก็ต้องไปหยอกไปย่างจั่งซี้น่ะพี่น้องจ๋าข้อยมักย่างเนาะ เลาะออกเลาะป่าสิได้เห็ดได้หยังก็เก็บจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ข้อยมักไปหน้าผักคือกันก็หาเก็บผักเก็บหญ้ากินจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋าเก็บมาข้อยก็มาเฮ็ดกินอยู่ผู้เดียวจั่งซี้ล่ะ อืม แต่ว่าเพิ่นสิสุกจักหน่อยเนาะ อืมเห็ดเพิ่นสุกแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้ เอาใส่เอ็นนี่ลงไปจ้ะข้อยผัดใส่มาม่า มาม่าลวกแล้วกัน ผัดเห็ดม่วงใส่มาม่ากินผู้เดียวพี่น้อง <laughs> ผัดกินเล่นอยู่ผู้เดียว จักสิกินหยังไปเนาะ ใส่เครื่องจักหน่อย โหดใส่ โหดใส่ ที่เกาเหนือเครื่องปรุงไม่หยังมากมายพี่น้อง เหลือจักหน่อย น้ำปลาใส่ที่หลัง เครื่องปรุงมาม่าเพิ่น ใส่หลายอย่างเค็ม ผัดเห็ดอัน ม่วงใส่มาม่าพี่น้องเฮ็ดผัดกินเล่น จักสิกินหยังคิดคำกินบ่ออกพี่น้องจ้ะ แต่บ่ใส่เนื้อก็สิทุบไข่ใส่พี่น้องจ้ะ ทุบไข่ใส่จ้ะ ใส่พริกไทยลงไปจักหน่อยก่อน หอม ปลา เราก็ยังบ่จบเนาะพี่น้องนาเฮ็ดก็กินแต่เฮ็ดนาผักป่าก็กินผักป่า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินเฮ็ดซุแนวกินเฮ็ดทุกอย่างพี่น้อง ใส่หอมลงไปนี่แล้วก็ผักลงไป เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆพี่น้อง ผัดเห็ด เฮ็ดกินทุกแนวพี่น้องจ้า แกงกะแจงหมกกะหมก กินจังซี่ละพี่น้องข้อยมักกินอาหารอีสานแน่ไทยกะผัดอันผัดอันนี้ธรรมดาน่ะอาหารไทยก็ได้พี่น้อง ย่างปลาก็ได้แนวมากินจังซี่ตัวละ <laughs> แล้วดิพี่น้องมันแล้วแล้วก็ใส่ ผงนัวลงไป ปรุงมันแล้วเลย นั่งกินเบิ่งทีวีบัดนี้พี่น้องจ้าแล้วแล้วจ้ามาเด้อพี่น้องกินน้ำกันจ้า ผัดเห็ดม่วงเก็บมาใหม่ๆมันแซ่บที่พี่น้อง <laughs> กินอยู่ผู้เดียวคือเก่านั่นแหละจ้ะลูกเต้าเขาก็บ่กินน้ำบ่เป็นอืม นี่สีสันเพิ่นพี่น้องเห็ดม่วงใส่มาม่า ทุบไข่ใส่แล้วก็ แล้วพี่น้องนี่อืม ผัดเห็ดม่วงใส่มาม่าแล้วแล้วพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแบบนี้ <laughs> พอเห็ดเขาก็ต้มจนสุกแล้วเด้พี่น้องเขาจะเอามาผัดเนาะ ผัดเห็ดม่วงใส่มาม่า <laughs> สูตรของยายเม เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามาเด้อจ้าแซ่บๆจ้าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy จ้า ขอบคุณทุกน้ำมุกน้ำใจอยู่สมองสุบอนเด้อพี่น้องมาเด้อจ้าแซ่บๆแล้วแล้วจ้า